สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมมาดูที่อยู่คอนสวรรค์ครับ พอดีพี่แกรู้จักก็เลยให้ผมมาถ่ายที่ดินให้แก อยู่หลังโรงพยาบาลคอนสวรรค์ครับ ผมมาดูที่อยู่คอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ที่แปลงนี้4ไร่3งาน89ตารางวา ถ้าตีกลมๆก็คือ5ไร่ครับ ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้เลยครับ เดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศผมบินโดรนให้ดูนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้อยู่หลังโรงพยาบาลคอนสวรรค์ จะเป็นที่นาขันบ้านเขาเอิ่นกันนาโคกแหละครับ เพราะว่ามันเป็นโนนนะครับ เหมาะเฮ็ดบ้าน เพราะว่าตอนนี้เขาเฮ็ดถนนตัดมาแล้ว เพิ่นเฮ็ดถนนตัดมาทั้งพุ่นแล้วครับแม่
สิเฮ็ดอยู่โครงการ
ครับโครงการถนนตัดมาพุ่นแล้ว เหมาะอยู่ฮะตีกลมๆคือหาไร่เนาะครับ ตีกลมๆคือหาไร่คันผู้ใดเอากะมาจบรถครับ1,200,000 1,200,000คือจบรถเนาะ
ค่ะ
ครับ1,200,000จบเลย
สี่เหลี่ยม
พอดีผมมาเบิ่งที่ผมอยู่คอนสวรรค์วันนี้เห็นแม่เราว่ามาเบิ่งให้แน่เนี่ยครับ สี่เหลี่ยม เกือบจัตุรัสพู้นแล้วครับ เดี๋ยวในวิดีโอเดี๋ยวผมลงเป็นภาพถ่ายทางอากาศ แล้วก็รูปโฉนดให้เบิ่งไว้ครับ ราคานี่คือพร้อมจบเลยครับ1,200,000บ่ต้องต่ออีกคือจบกันเลย โอนให้กันเรียบร้อย ให้คนที่อยากได้มาซื้อไว้ครับ เพราะว่าต่อไปมันนี่ก็สิเป็นหลังโรงพยาบาล ผมบินโดรนแล้วครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมแปะรูปภาพให้เบิ่งเป็นหลังโรงพยาบาลแล้วก็เฮ็ดถนนสาธารณะมานี่ เป็นของอีสานเขียวมานี่เฮ็ดเป็นบ้านพักบ้านเช่าเหมาะด้านหน้าก็สิติดถนนคอนกรีต
มิ้นดูนะ
อยู่ในเขตเทศบาลบ้านจอกคอนสวรรค์ครับงามอยู่แปลงนี้คือราคา1,200,000บ่ต้องต่อให้มาจบรถนะครับ ด้านหน้าก็คือติดถนนลาดยางนี่เลยเอ้ยถนนคอนกรีตนี่เลย โอเคครับ ถ้าที่ก็คือบ่ต้องได้ถมหลายแค่ปรับรูปๆไปนี่ก็โน้นแล้ว โอเคครับ พิกัดย้ำพิกัดอีกทีครับมันซื้อบ้านอย่างนะแม่ บ้านจอกเลยครับ พิกัดก็คือบ้านจอก เทศบาลบ้านจอก เข้า
อำเภอคอนสวรรค์
อำเภอคอนสวรรค์เนี่ยครับ แต่มันเป็นเทศบาลบ้านจอกครับ มา
บ้านคอนสวรรค์นะ
หลังโรงพยาบาลคอนสวรรค์ หรือว่ามาหน้าเทศบาลก็ได้ครับ หน้าเทศบาล แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเป็นคอนกรีต แต่ถ้าหลังโรงพยาบาลเนี่ยมันสิมีถนนเขาสิตัดใหม่ เพื่อมาที่แปลงนี้แหละครับ อนาคตทางนี้ก็สิเป็นชานเมืองของคอนสวรรค์ละต่อไป นี่ขายแบบฟ้าวๆ ซื่อๆ ผู้ใดอยากได้ไว้ก็ฟ้าวโทรมาครับ 0942653530 จบได้ให้จบ ขอบคุณครับ